ใครไปสาธุกับท่านบ้าง เปิดคอมเมนต์สักวันไหมพรุ่งนี้ ถ้าดูที่ว่ามันจะมีใครเขาศรัทธาคนที่เขาไม่ศรัทธาเขาจะศรัทธาท่านได้ไหม และคนที่เขาศรัทธาอยู่แล้วอย่างผมเนี่ยเมื่อก่อนก็ปกป้องท่านนะนะว่าท่านเสียงท่านเป็นอย่างนั้นเอง อุตส่าห์พูดหลายครั้งนะแล้วท่านก็ยังมาฟาดอีกฟาดไม่หยุดไม่หย่อน อ่าแล้วอย่างเงี้ยมันก็เสื่อมศรัทธานะ จะเป็นครูบาอาจารย์เคยเป็นครูบาอาจารย์มาก็เถอะมันก็ โอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ มันก็ศรัทธาไม่ลงอ่ะพูดง่ายๆจะบอกว่าไม่มีจิตสำนึกผมก็ ก็ ตลอดเนี่ย ไม่พูดบ้างเนี่ยก็จะโดนไปเรื่อยๆท่านฟังคนอื่นเขาบ้าง ลงคลิปเนี่ยเปิดคอมเมนต์ ให้เขาได้ระบายให้เขาได้พูดถึงท่านบ้างว่า เขาเลื่อมใสท่านไหมการที่ท่านมาว่าคนโน้นคนนี้เนี่ยท่านสอนธรรมดีไหม เออ ขนาดสิ่งที่ตัวเองไม่ได้เห็นด้วยตาเนี่ยก็ยังพูดได้ว่าอย่างนั้นอย่างนี้ เออ ไม่เต็มพระสามโลร้อย พระสามโลร้อย นะเรื่องทะเลาะกับคฤหัสถ์นะเห็นไป ญาติโยมคนหนึ่งนะเขาลงคลิปเขาพูด หลายเรื่องนะรวมทั้งที่มาว่าอาตมานี่แหละ เออก็ว่า เขาพูดดีนะเขามีเหตุผลนะท่านก็ ไปว่าเขาเกินไปเขาคนเมืองเหนือคนเมืองเหนือด้วยกันเนี่ย ตอนนี้มีคนเปรียบเทียบคู่แล้วนะ นะพระมหานรินทร์กับท่านววชิรเมธี นะอาตมาพระมหาวัฒนากับพระมหาอุเทนประโยคเก้าสี่รูปนี่ทะเลาะกันนะ คืออาตมาพยายามจะไม่ได้ทะเลาะแค่มาชี้แจงในเรื่องที่ท่านพูดผิดแล้วพาดพิงครูบาอาจารย์หรือก็ว่า ถ้าไม่ เต็มเกินจริงๆก็ไม่อยากจะพูดหรอก พูดแค่เรื่องหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่ที่ท่านบูลลี่นั่นแหละ แล้วก็เรื่อง อะไร สองเรื่อง เอาภาพมาเปรียบเทียบกันนั่นแหละ เรื่องอื่นไม่ได้ไปพูดเลยนะไอ้เรื่อง อื่นก็ฟังฟังไปแล้วแต่ท่านจะพูด นะก็เรื่องปากัปปิละนะสร้างวจีกรรมร่วมกันแล้วก็จะกลายเป็นปากัปปิละปากเน่าเนี่ยเมื่อกี้ก็ได้ชี้แจงแล้วไม่เหมือน พระกัปปิละทำสามอย่าง ด่าพระอรหันต์ว่าพระที่มีศีลเป็นที่รัก อาตมาไม่ได้ว่าพระอรหันต์ ไม่ได้ว่าพระที่มีศีลเป็นที่รักไม่ได้ด่าท่านด้วย เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งก็ไม่เหมือนละ เนี่ยคือเหตุที่มันไม่เหมือนมันจะส่งผลยังไงก็ในเมื่อไม่ได้ทำเหตุเดียวกันมันจะได้ผลเหมือนกันได้ยังไงเนี่ยคือไม่รู้จริงแล้วเที่ยวมาพูด ยกตัวอย่างแบบมั่วๆมาแล้วก็ไม่ได้เข้าใจเนื้อหาว่าพระกัปปิละพูดอะไรบ้าง สอง พระกัปปิละ ปฏิเสธ สิกขาบทปาติโมกข์ไม่ให้สวดไม่สวดปาติโมกข์ดูถูกเหยียดหยามพระปาติโมกข์ อาตมาสอนเรื่องพระปาติโมกข์ส่งเสริมให้พระได้เข้าใจได้เรียนรู้ได้ท่อง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบห้า ในสมาคมปกป้องพระธรรมวินัยเผยแผ่ให้ความรู้ให้ความสำคัญกับเรื่องสิกขาบทปาติโมกข์เป็นอย่างมาก ไม่เหมือนพระกัปปิละพระกัปปิละบอกว่าไม่ต้องฟังไม่ต้องสวดอย่าไปสวดไม่มีประโยชน์อะไร ไม่เหมือนเลยนะเหตุไม่เหมือนเลยนะสามพระกัปปิละ บอกว่าพระธรรมวินัยไม่มีอยู่จริงๆหรอก เลอะเทอะเหลวไหลไม่ต้องปฏิบัติไม่มีหรอกศีลธรรมพระกัปปิละพูดอย่างนั้น มีที่อาตมาไม่เคยพูดว่าธรรมวินัยไม่มีอยู่ เพราะฉะนั้น ไม่เหมือนเหตุก็ไม่เหมือนผลมันจะเหมือนกันได้ยังไง นี่คือการไม่รู้พระธรรมวินัยแล้วเอาพระธรรมวินัยมาเที่ยวด่าคนอื่น อันตราย ทำลายศาสนา ทำให้ศาสนาเสื่อมทำให้คนเข้าใจผิด ควรจับสึกไหม เนี่ยไม่ใช่ว่าจบประโยคเก้าแล้วมันมันจะฉลาดนะขนาดบวกเลขยังบวกผิดเลย มันควรจะพิจารณาตัวเองได้แล้ว ควรจะพิจารณาตัวเองได้แล้ว เออ บวกเลขยังบวกผิดยังไม่มีสำนึกอีกโอ้ยังเที่ยวออกคลิปด่าเขาไปเรื่อย มีพระสี่ประเภทหนึ่งพระสามร้อยโลสองพระโลสามร้อยสามพระสามโลร้อย แล้วก็สี่พระร้อยสามโล นะท่านพระมหาอุเทนเป็นพระสามโลร้อย ตามที่อธิบายมาไม่ใช่พระ โลสามร้อยเหมือนอาตมา เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ อ้าวต่อไปแสดงความคิดเห็นแล้วก็ถามคำถามอะไรได้ สามโลร้อยเจ้าค่ะ พระสามโลร้อยจำไว้นะ พระสามร้อยโลพระโลสามร้อยพระสามโลร้อยและพระร้อยสามโล คนถ้าไม่มีสติปัญญาจะพูดไม่ได้นะเนี่ย จะพูดไม่ได้ถ้าสติปัญญา มันจะมั่วกันหมดเลยนะเคยเห็นพระหลวงตารูปหนึ่งอยู่โคราชเนี่ย เอาคำที่อาตมาพูดนะแค่คำง่ายๆ เอาไปพูดยังพูดไม่ถูกนะ ที่บอกว่าแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างเห็นแกเอาไปทำคลิปบอกว่าท่านมหาวัฒนาพูดว่าอะไรเนี่ยแหละพูดวนอยู่นั่นพูดไม่ถูกเลยแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่าง ทีนี้ถ้ามาเจอพระสามพระ พระสามร้อยโลพระโลสามร้อยพระสามโลร้อยและพระร้อยสามโลเนี่ย แกจะจำได้ไหมว่า พูดว่ายังไง นะโยมมาไปโยมมาไปพูดกันนะ จะได้รู้ว่าอ๋อพระสามโลร้อยมันเป็นยังไง พระสามโลร้อย เจ้าวาดไม่เรียกไปตักเตือนไม่กล้าขำพระอาจารย์ ลูกชิ้น ปัญญามาก่อนสมาธิเกิดขึ้นได้ค่ะ อย่างอุเทนสามโลสิบก็ไม่เอา โอ้โหสี่ควรพบกันในโหนกระแสวิน ห้าสิบโหวต ส่วน B พระมหาอุเทนควรไปหาพระมหาวัฒนาสิบโหวต และ A พระมหาพระมหาวัฒนาควรไปกราบพระมหาอุเทนศูนย์ไม่มีใครโหวตให้เลยแม้แต่คะแนนเดียว ทำโพลกี่ครั้งก็เป็นแบบเนี้ย นะเนี่ยคือเสียงของประชาชน นะ ก็จะได้ จะได้รู้ว่าเออคนเขามีความคิดเห็นอย่างไร ห้ามไปนะคะ ท่านน้อยใจเอานะเอา <laughs> น้อยท่านน้อยใจเอาท่านท่านบอกว่าตัวเองเป็นพญาอินทรีอาตมาว่าไม่ใช่หรอก เป็นพญาจิ้งจก ตุ๊กแก่หรือไม่ก็เป็นยุง อยู่ในห้องน้ำอยู่ในเนี่ยนะ อ่างล้าง ที่ถัง ถังใส่น้ำนะเป็นพญายุง ดูดเลือด สูบเลือด ไปโหนพี่หนุ่มต้อง เพิ่มเวลาพูดช้าน่าจะโอ้โหเพิ่มเวลาเป็นสามชั่วโมงนู่นแหละกว่าจะได้เรื่อง ท่านอุเทนไม่ไปโหนกระแสหรอกครับท่านกลัวความจริง <laughs> ติดต่อพี่หน่วง ทำโพขำๆนะไม่ใช่ว่าอยากจะไปออกรายการโหนกระแสนะคือ <coughs> ข้อที่สามมันก็เอาไว้เผื่อใครไม่อยากจะ ไม่อยากจะเลือกสองข้อเนี่ย <coughs> ตอนแรกว่าจะเอาสนามหลวง อ่าก็ ก็เอาโหนกระแสนะมันดูตื่นเต้นดีแต่เชื่อว่าท่านไม่ไปหรอก แรงอ่ะพญายุงไม่ว่าใครค่ะ พญายุงเดี๋ยวร้องไห้อีก โอ้โห ผมขำจะบาปไหม ไม่ว่าใครค่ะพญานกกระปูด ไม่รู้ไม่เห็นเลยเจ้าค่ะ อาจารย์วัฒนาควรไป หาท่านนะคะ เพื่อพาท่านไปหาหมอ <laughs> ปิดโหวตแล้วเหรอครับปิดแล้ว หรือจะโหวตใหม่พอแล้วมันนานๆทีนะ พระอาจารย์ครับวัฒนสงครามนี่คือแถวถนนวรจักรจักรพงศ์บางลำพูใช่ใช่ ขำแรงมากจะบาปไหมเจ้าค่ะไม่บาปนะไม่ไม่ไม่บาปหรอกมีแต่อะไรก็ไม่รู้เจ้าค่ะ ไม่เป็นมนุษย์สักอย่าง เขาเริ่มเองเป็นไปเองจะให้คนอื่นไปขอโทษในเรื่อง ในเรื่องที่ไหน มี เอฟ ซี พระอุเทนดูอยู่บ้างไหมช่วยบอกท่านหน่อย อาจารย์เตรียมตัวฟังเจ็ดคลิปรวด <laughs> เอฟ ซี ก็เตรียมไปดูดคลิปท่านมา มาลงนะเพราะว่าท่านจะปิดคอมเมนต์ เวลาท่านลงเนี่ยท่านจะปิดคอมเมนต์ ไม่รู้จะเอามาลงทำไม เออ ท่านมหาอุเทนควรไปพบหมอก่อนใช่ คงแต่งกรไปอ่านไปรายการไป ธรรมะ อย่าอย่าอย่าแซ่ค่ะหลวงพี่ อุ๊ยโหนกระแสเป็นพวกเดียวกับพระอาจารย์ ไม่ใช่พวกเดียวกัน ให้ท่านพูด มาหาพูดเรื่องเขาว่าท่านไปรับเงินอาจารย์เบียร์พูดไปแล้วไม่ได้รับเงิน ไม่ได้รับเงิน เขาไม่ได้ถวายตอนนี้ก็ไม่ได้ถวาย ตอนหน้าอาจจะถวาย แต่ตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้สักบาท ถ้าให้ก็ให้เวยาวัจกรแต่เวยาวัจกรก็ยังไม่ได้รับ เขาไม่ได้ให้ พูดง่ายๆก็คือช่วงนี้เขาก็ โดนหลายคดีนะ โดนหลายคดีก็ ก็ต้องเข้าใจ ก็ ไม่ไม่ได้ไปมุ่งเรื่องนั้นหรอก คนก็จะชอบไปกล่าวหาไปว่าเขาเอาเงินไปถวายพระอย่างนั้นอย่างนี้ ได้เท่านั้นเท่านี้แล้วก็มาพูดว่าไม่ใช่เลย พระอุเทน เป็นคนจังหวัดพะเยามั้ง พอดีผมก็เป็นคนเหนือ นั่งกรรมฐานแต่งกลด่าคนอื่น ปล่อยให้ท่านมีเวลารักษาใจสักพัก ผมเคยอยู่วัดชนะสงครามมาก่อนแกไม่ค่อยมีเพื่อนหรอกใช่อันเนี้ยรู้ วัดแถวบ้านหนูเองค่ะแต่หนูไม่เคยเจอท่าน นั้นเลย ถ้าไปโหนท่าน ไปตั้งแต่แรกแล้วเจ้าค่ะไม่ให้พระติ้งต้อง รูปนั้นไปหรอกเจ้าค่ะ พญาจิ้งจกขำมากเจ้าค่ะ ถ้าท่านมองตัวเองว่าเป็นพญาอินทรีแต่เรามองท่านเนี่ยว่ามันไม่ถึงขนาดนั้นท่าน อัดคลิปอยู่ในอยู่ในกุฏินะ ไม่กล้าไลฟ์สดด้วยนะไม่กล้าเปิดคอมเมนต์ด้วย มันก็เป็นได้แค่จิ้งจกกับตุ๊กแกแหละ นะเอาเต็มที่เป็นยุงนะพญายุง พญาอินทรีนี่มันบินอยู่บนฟ้าจะไปไหนมันก็ไปได้มันอิสระมันไม่ได้กลัวอะไร ท่านยังไม่เคย เจอคำถามสด สถานการณ์บีบคั้น ปะทะกับคนในรายการ ถ้าเป็นนักมวยก็นักมวยเตะกับต้นกล้วยเตะกระสอบ ยังไม่เคยขึ้นสังเวียนยังไม่เคยเจอใคร ได้แต่ ปิดประตูเตะกระสอบอยู่นั่นแหละไม่เคยไปเจอคนจริงๆเลย ไม่เคยเจอไมค์นักข่าวลุมถาม นั่นแหละท่านจะรู้ว่าท่านเก่งหรือไม่เก่ง ของจริงหรือไม่ตอนนี้เป็นยุงไปก่อน เป็นจิ้งจกไปก่อนเป็นตุ๊กแกไปก่อน ยังเป็นพญาอินทรีไม่ได้พญาอินทรีจะต้อง องอาจสง่าผ่าเผย มองแล้วโอ้โหยิ่งใหญ่มากเลยไปในรายการอันดับหนึ่งของประเทศ กล้าปะทะคนตื่นธรรมอย่างเงี้ยเนี่ย แบบเนี้ย จึงจะเรียกว่าพญาอินทรี อันนั้นน่ะพญายุง นะเป็นพญายุงพญาจิ้งจกเอาจิ้งจกแล้วกัน พรุ่งนี้มหาอุเทน จัดพระอาจารย์ฉ่ำแน่ <laughs> เออ เดี๋ยวหนูจะไปฟ้องพญาแร้ง อาจารย์ว่าเขาเป็นยุง <laughs> พระอุเทนเอาแก้แค่เปิดคอมเมนต์เนี่ยกล้าหรือเปล่าเอาแค่นี้พอ เอ่อท่านก็ขยี้ยุงซะเละเลย <laughs> จะนั่งสมาธิเจอพญายุงเข้าไปนั่งไม่ได้นะมาบ่อยครับพี่มด พระอุเทนปฏิบัติยังไงครับผมว่าท่านแปลกๆพญายุงท่านพูดได้ดีมากค่ะ หายไปหลายวันรอท่านก็ไปดอย ดอยอมก๋อยไปแจก ของไปช่วย ช่วยเขาจัดกิจกรรม แกเปิดเม้นผมโอนห้าร้อยครับ เปิดคอมเมนต์ก่อนใช่ไหมคะเดี๋ยวหนูแอบไปบอก ใช่เปิดคอมเมนต์อย่าลบอย่าลบคอมเมนต์นะเอาแค่นี้ก่อนปล่อยให้ธรรมชาติ มันจัดการ ก็จะได้รู้ว่าเออที่ท่านพูดมามันถูกไหมคนอื่นเขาเห็นว่ายังไง เนี่ยหรือไม่ก็ไลฟ์สดแบบนี้ก็ได้เนี่ยไลฟ์สดเลยดูที่ว่าจะเป็นทีละไหม อาตมาว่าเป็นแสนคอมเมนต์ทีละแน่ๆ